สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำยี่ห้อที่เราซื้อจากมัน TikTok นะครับยี่ห้อ Shining นะครับ Shining ปั๊มน้ำราคา 437 บาทเป็นยังไงนะครับเรามาดูกัน เพื่อไม่การไม่เสียเวลาผมก็ได้แกะไว้แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับที่เขาให้มาก็มีหลายอันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปากคีบนะครับเป็นปากคีบ สลับคีบแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองนะครับมันก็ใช้งานง่ายๆก็คือถ้าเราต่อสายแล้วเราก็คีบได้เลย อันนี้ก็แข็งแรงนะครับก็ ผลิตจาก เขาเรียกอะไรล่ะ วัสดุที่ค่อนข้างใช้งานใช้ได้เลยนะครับก็ไม่ได้ว่ากองแก๊งมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับน็อต 2-3 ตัวเนาะ อันนี้ นี่เราก็ มาดูปั๊มนะครับนี่คือตัวปั๊ม เป็นตัวปั๊ม ได้มานะครับก็โอ้สภาพก็ยังดีดีมากเลยครับก็ถือว่าใช้ได้ ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตะแกรงที่ กันวัสดุอะไรเข้าไปตัวปั๊มอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็จะมีให้มาก็จะเป็นแกน1 6 ขน ประมาณ6 ขนนะครับถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับยี่ห้อ Shining นะครับ และการใช้งานเป็นยังไงบ้างใช้งานดีไหมเรามาดูกันนะครับ ก็จะมาพร้อมกับคู่มือนะครับคู่มือ อันนี้นะครับก็จะมีใช้เป็นภาษาอังกฤษครับใครเก่งภาษาอังกฤษก็ลองอ่านดูได้นะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ให้ดูว่ามีมาด้วยนะครับยี่ห้อ Shining นะครับ ครับเราก็จะทดลองน้ำดูนะครับว่าอันนี้ไหมเราก็จะหยอดลงไป ผมจอดอยู่ไกลนะครับผมก็เลยต่อสายมาเป็นแบตเตอรี่เนาะอันนี้ก็จะใช้ปากคีบนะครับ ปรากฏว่าเริ่มทำงานแล้วครับ เนี่ยตัวปั๊มอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ผมก็ใส่ท่อ1 นิ้ว ดูซิว่ามันแรงไหม นะครับ โอ้โหแรงมากครับทุกผู้ชม ขนาด ท่อมายาวตั้ง เกือบ10 เมตรแล้วนะครับก็ ยังแรงขนาดนี้ก็คือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยสำหรับการเอาไปใช้กับ การที่จะ ดูดน้ำ บ่อเพื่อเอาไปใช้ในบ้านหรือ ดูดน้ำเพื่อที่จะวิทย์ปลาอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือรดผักรดอะไรก็ได้หมดนะครับอันนี้ท่อที่ผมต่อมา10 เมตรครับประมาณ10 เมตรได้แต่น้ำยังแรงขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแรงดีนะครับ